เจาะอ่ะ
แม่เพิ่งเห็นความลับในทรงผมกับรอยบากอาจจะเพราะว่าเมื่อวานทำหน้าทะเลนไป
ใช่คือมองไปมุมเนี้ยมันเป็นแนวเดียวกันเลยกับเส้นแผลเป็นที่คิ้วอ่ะตั้งใจ
ตั้งใจแต่ว่าไม่ใช่ซะทีเดียวคือแปลว่าเส้นนี้ไม่ใช่แผลเป็น
ฮะ
แผลเป็นมันเลื่อน
อ้าวเหรอ
ใช่
เจาะคิ้วว่างั้นเถอะ
แผลเป็นมันอยู่ตรงนี้เลื่อนขึ้นมาอยู่หน้าแต่ไอเนี่ยคือแบตเตอเลี่ยนให้มันตรงกันนี่วันนี้ขนมปังแม่เช่นเดิมแถมน่ากินกว่าเดิมเพราะว่าพักมาแล้ว1คืน โอ้กูบินมันเหมือนแบบหนังเรื่อง Gravity เลยว่ะ โอ้เมื่อวานกิน
มันต้องไว้หนึ่งคืนบางคนอาจจะคิดว่าโอ้โหอบเสร็จใหม่ๆมันจะต้องอร่อยมากบางอย่างมันก็ไม่ใช่
ถ้าอย่างแบบอะไรที่จะรู้สึกว่าอบเสร็จทันทีแล้วอยากกินทันทีอย่างนั้นเหรอ
ลาซานญ่า
อันนั้นก็จริงนึกเป็นเบเกอรี่อย่างเงี้ยโคซองเหรอ
ครัวซองมันก็ไม่ใช่การอบเสร็จใหม่ๆแล้วกินนะเราไม่เคยได้กินครัวซองอบเสร็จใหม่ๆแล้วกิน
มันดูน่ากินนะ
มันเอามา warm เท่านั้นแหละ
แต่เข้าใจว่าพวก dough ที่มียีสต์ที่มีการโตเวลาอบเสร็จใหม่ๆข้างในอ่ะ moist มันสูงเกินอบตลบอยู่ข้างในเพราะเนี่ยครับมันทิ้งแล้วเนี่ยแห้งขึ้นนิดนึงอ่ะแล้วมันได้สัมผัสมากกว่าพอยิ่งเรามีสัมผัสมากขึ้นกลิ่นมันก็อยู่นานแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่คนชอบเข้าใจผิดก็คือของทอดกับสเต็กว่ากินเลยกำลังร้อนอ่ะอร่อยเพราะว่าเหมือนกับบ้านเรามี culture ในประโยคเนี้ยมันต้องค่อยๆเปลี่ยนใช่แล้วสเต็กเนี่ยต้องพักสักระยะของทอดก็ต้อง
ต้องพัก
rest นิดหน่อยแต่ของทอดไม่สู้สเต็กสเต็กมันต้องพักนานกว่า
แต่ข้อดีของ sourdough ก็คือมัน ferment ข้ามคืนใช่ไหมแล้วไอ้ตัว starter ที่มันมียีสต์ธรรมชาติเนี่ยมันเข้าไปกินน้ำตาลที่อยู่ในแป้งด้วยฉะนั้นถึงแม้เรากินแป้งเนี่ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีความเป็นน้ำตาลแล้วในการทำก็ไม่มีการเพิ่มน้ำตาลลงไปเลย
น้ำตาลของมันก็คือ flour ไง
ก็ใช่แต่ตัวยีสต์มันกินไปหมดไงเพราะว่ามัน ferment ข้ามคืนมันถึงเปรี้ยวไง
อร่อย อร่อย
เพราะความเป็นน้ำตาลในแป้งมันก็หายไป
ถ้าแฮมเสียก็ไม่รู้แล้ว
เพราะมันคือ sourdough
ใช่
แมววันละนิด แมววันละนิดจิตแจ่มใสเอ้ยโผล่หน้าออกมาแล้ว เมียว น่ารักจังเลยเจียมเจียมจังเลยไอ้นี่ก็ต้องเข้ามาอยู่ใกล้ๆนั่นไง โอ้ยโวยวายนะ โวยวายพูดเก่งอะ อะไรอะจะตีเขาเหรอฮะ ดื้อจะตีเขาเหรอดึงหน้า ดึงหน้า พี่ตัวเล็กกว่าแล้วอ่ะ เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเอ้ย
นี่เอามาสู้เอ้ยเอามาสู้มาขนอนเนี่ยโอ้ยแพ็กเกจแม่งสู้ไม่ได้เลยว่ะให้พี่จุ้ยรีวิวดีกว่ากระเป๋าพี่จอร์ด
แพ็กเกจนี้สู้ไม่ได้ว่ะ หลังจากซื้อออฟฟิศมา 45 ลิตร อยู่ดีมีคนบอกว่าจุ้ยพี่จอยอยากได้ใบหนึ่งว่ะเอาไว้เดินทางซึ่งก็เลยแนะนำไปว่าต้องใส่เสื้อผ้าได้นะ
คือมันนี่ไงรอบญี่ปุ่นโอซาก้าแล้วก็มารอบไทเปเนี่ยมันจะติดอยู่นิดนึงคือมันถ้ามันมีที่อีกสักนิดนึงอ่ะมันจะสะดวกขึ้นมากซึ่งก็เลยรู้สึกว่าไปดูเว็บมันก็จะ30 ลิตร35 ลิตร45 ลิตรใช่ไหมเอานี่ดีกว่า65 ลิตร
ยี่ห้ออะไร
น่าจะอ่านว่า Power Dynamo ดีกว่า
เดโม โอ้
อ๋อมันแบบฉีกแล้วฉีกเลยนี่หว่า
ฉีกเลยฉีกเลย
เฮ้ยมันก็ไม่ได้ใหญ่อย่างที่คิด Made for recycle from recycle plastic
แล้วก็ พลาสติกดีนะความรู้สึกดี
เพราะตรงนี้จะหนากว่าตรงอื่นเพราะว่ามันจะประหลาดกว่าเป้อื่นคืออันนี้คือด้านล่างด้านล่างคือด้านนอกไม่ใช่ด้านล่างคือด้านที่ติดกับเราอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ กระเป๋านี้มันคือเป็นไฮบริดแล้วกัน duffel pack ก็คือกระเป๋าแบบใหญ่ๆอ่ะกระเป๋าฟิตเนสแล้วสะพายข้างอันนี้ duffel แต่มันเติมคำว่าแพ็คด้วยก็คือ
อ่าฮะ ก็คือ backpack
backpack ด้วย
เลยผสมรวมร่างกัน
ใช่เป็น duffel pack
วิธีเปิดมันเปิดจากด้านหลังเป็นกระดูกสันหลังอย่างนี้
ใช่ กระดูกสันหลังอย่างงี้แล้ว
นี่ปุ๊บมาแล้วก็เปิดทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ข้างในไม่เหมือน
ทุกอย่าง
backpack บนโลกอ่ะอันนี้คือ wrist
ใช่สำหรับ
เวลาหนักมากๆแล้วจะให้มันมี
อะไรก็ว่า
wrist มา support แล้วมันเก็บได้
เอว เก็บได้มันต้องมี quick access สิ
น่าจะอยู่กับนี่นี่
ฝั่งนี้ปะ quick access อยู่นี่
อยู่ด้านข้างเนี่ยมันเพราะว่าไอ้อันระเบิด65ลิตรคือข้างหน้า
ข้างในโห
นี่ความ Peak Design ที่พี่จอชอบนะติ่งที่ใครเห็นก็ต้องงงแดกว่าอะไร
อะไร
มันเอาไว้สำหรับไอ้นี่เว้ยพอมึงปิดซิปอะแล้วมึงเอาปลายซิปอะมุดลงข้างใน
แล้วไปเกี่ยว
แล้วเอาปลายซิปเกี่ยวกับไอ้นี่ไว้มันจะทำให้มึงไม่สามารถที่จะอยู่เฉยๆแล้วดึงได้
ใช่
มันจะ secure ยิ่งกว่าเอาไอ้อันเนี้ยคล้องกันแล้วมันก็กันโจรกระชากในระดับหนึ่งแต่มันมีเลเวล2ก็คือไอ้ติ่งเนี้ยแหละเกี่ยวข้างในอีกก็จะเปิดไม่ได้ต้องเปิดทางอื่น
อยู่ข้างใน เปิดไม่ได้ เอาจริงๆนะไอ้เคียส่งนี่ก็เปิดยากนะเพราะว่าส่วนเนี้ยแม่งคืออยู่ชิดหลังเรา
ใช่ มันเปิดไม่ได้
แล้วแม่งทำ safety ไปอีกชั้นหนึ่ง
ไม่มันในกรณีที่แบบเราไปวางแล้วเรานั่งเล่นแล็ปท็อปนั่งดูหนังอะไรอย่างเงี้ยสรุปโจรมันก็หยิบทั้งหมดแล้ววิ่งไปอยู่ดี
ทั้งหมด ไม่รำคาญเวลาเอา
ใช่ มันจะไม่ก๋องแก๋งที่พี่จอร์ดเลือกอันนี้นะ มันจะไม่ได้ organization แบบสูงจัดนะ คือถ้าเกิดดูพวกกระเป๋าใบเล็กอะ่ะ มันจะมีความ organize สูงช่องนั้นช่องนี้อยู่ตรงนี้ช่องนี้เพื่ออันนั้นช่องโน้ตบุ๊กช่องใส่
ใช่
AirPods แต่อันเนี้ยมันจะเป็นเน้นรูใหญ่รูใหญ่รูใหญ่ แต่คือมันดันตรงสเปคกับเราตรงที่ 1 มันใหญ่ตอบโจทย์ 2 มันมี quick access ซึ่งโอเค that's fine แล้ว 3 แม่งเก็บไอ้นี่ได้
ใช่เก็บไปเลย
มันเก็บเข้าไอ้รู magnet มันเนี่ย
เก็บไปเลยไม่ต้องยุ่ง
เฮ้ย magnet แม่งดีว่ะ อันนี้พี่จุ้ยลองระเบิดเป็น 65 ให้ดูหน่อย ถ้าโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็น normal ของมันไม่ระเบิดมันจะเป็น 45 นะครับซึ่งทั้งหมดของไอ้เป้ใบเนี้ยมันคือ
ประมาณ
max capacity ที่จะสามารถขึ้นเครื่องได้ นี่ระเบิดออกมาเนี่ย
ได้ที่
สันตรงนี้มันจะพุ่งออกมา
ฝั่งละ10 ลิตร
แล้วพอมันมีของอ่ะมันก็จะบู๊ออกมา
แม่ง heavy duty ไปเนี่ย
ถ้ามันจะไม่มีนะ มันไม่มีที่ใส่ขวดน้ำเว้ย แต่ quick access เรามันใหญ่ ก็ยัดเข้าไปในนั้นเลยว่ะ
พอนะ ก็พอนะ
ใช่ซื้อของเตรียมตัวไปถ่ายรูปที่ญี่ปุ่นครับ แล้วก็ไอ้นี่อีกตัวหนึ่งก็ยี่ห้อ Power Dynamo เหมือนกันสไลด์
โอเวอร์
คือกูเนี่ยกั้นใจไม่ซื้อสายของกล้องมานานมาก
เน้นกระเป๋า
เน้นถืออย่างเดียว เพราะว่าไม่มีที่ชอบสักที สุดท้ายยอมเลือกฟังก์ชันไม่เลือกแฟชั่นครับ
ฟังก์ชัน
เดี๋ยววันนี้เรารอถ่ายงานอิสระกับมิมบานยังไม่มาเลย
อุ้ยมันทำใหม่เหรอเพิ่งเห็นเพราะจุ้ยอะมีตัวแรกเลยเพราะจุ้ยซื้อแต่มันยังเป็นสตาร์ทอัพถูกกว่าครึ่งหนึ่งแต่ไม่มีไอ้อย่างเงี้ยได้แดงสวยๆกัดมาให้ไม่มีใช่ไม่มี
อ๋อเหรอเอ้ยพี่จอร์จจำภาพนี้มาอยู่แล้ว
ใช่มีกิมมิกมันเล็กๆเพิ่มขึ้นมานะผ้าดีขึ้นด้วย
เอออยากดูข้างในมันไอ้ตรงผิวสัมผัสมันอะต้องแกะเลยสัมผัสมัน
พี่จอแกะเองไหมหันถือให้
ผูกอยู่2ตัวด้านหลัง นี่ไงนี่ตรงนี้ที่อยากดู อ๋อมันเป็นนวมๆนะแข็งกว่าปกติครับแล้วก็จะนวมๆอันนี้คือด้านนอกนี่คือด้านที่ชนกับผิวเราก็จะมีแบบเป็นยางๆอ่ะหนึบๆจะกริปอ่ะพอมันเป็นแบบนี้มันก็จะกระจายน้ำหนักดีนะประเด็นคือตอนนี้ต้องใส่ตัวสามเหลี่ยมที่กล้องไหม
นิ่มไหม นวม หนึบ ไม่ต้อง
โอเค
พี่จอร์จใส่แค่ด้านเดียวอีกอันนึงใส่เพลท
อ๋อใส่เพจด้านล่างไว้ก็ดีนะเพราะว่าจะได้วางได้ง่ายนี่ โอ้โห
มูเทนโรชิของจริงผู้เฒ่าเต่า
นี่ ไม่มึงต้องนั่งหงายอ่ะนอนหงายอ่ะ
และเอาตัวเองใส่
แล้วเอามือคล้องกับไอ้สายอ่ะมันทำได้เว้ยเหมือนมึงเอาตัวเองเป็นของอ่ะ มึงแบกตัวเอง
ใส่ดิเมื่อกี้หลังตรงปีกมันลั่นเลย
มันจะใส่ยังไง หลังต้องปีกมันลั่นเดี๋ยวนะ
หรือมันต้องยืดสายก่อนมั้ง
แล้วมันก็จะขนกลับลำบากอีกต้องมานั่งแกะ
เอาตูดของเจ้าลงในกระเป๋า
แล้วแบกตัวเองซะ
เฮ้ย เฮ้ยต้องมาลงตูดพอดีเลยอ่ะ ต้องมาลงตูดพอดีเลย
ถ้าตัวเราหนักเราก็เอาตัวเราใส่กระเป๋า
แล้วก็แบก
แล้วเราก็แบกกระเป๋าที่มีตัวเราอยู่ข้างใน สุดยอดอะ life hack
ไลฟ์แพ็คถ้าตัวเราหนักนักก็แบกตัวเองซะใส่นี้มันเหมือนใส่เสื้อคลุมว่ะ
แบกตัวเองใส่กระเป๋า
high fashion
โอ้มันเสื้อเกราะ
เฮ้ยนี่
อุ้ยหลายฟังก์ชันจังเลยกระเป๋าใบนี้
เฮ้ยแบบ
หายยัง
นี่เปิดมา
แรงแล้วไฟ
เฮ้ยแรงแล้วอ่ะ
น้ำแรงแล้วขึ้นไปดูชั้นสอง
มึงปั๊มน้ำออฟฟิศเราแม่งมีระบบ self regenerate เหมือนวูล์ฟเวอรีน
วันก่อนได้พูดไปใน Subdar7 ว่า
คือปั๊มน้ำมันพังแล้วน้ำมันเบาหมดเลยแล้วพี่จอร์ดแม่งกระทบอย่างแรงเพราะว่ากูเข้าน้ำแล้วกูต้องใช้น้ำแรงอ่ะแต่น้ำมันเบาหวิวในขณะที่กูออกมาไม่ได้แล้วซึ่งมันก็เป็นเรื่องใหญ่โตอยู่พักหนึ่งแล้วเรียกช่างประปามาให้เขามาดูให้ว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นครับพี่พี่เขาก็บอกว่าปั๊มน้ำมันพังถ้าจะเปลี่ยนนะต้องใช้ค่าใช้จ่ายประมาณนี้นี่นี่นี่ซึ่งเรากำลังทำออฟฟิศใหม่อยู่แล้วเราก็เลยเอาก็ไม่เปลี่ยนแล้วกันพี่เดี๋ยวผมทนใช้แบบเบาๆไปจุ้ยดีวันนี้มันแรงเว้ยไหนนะ เฮ้ยแรงจริง
แรงกลับมาแรงหมดแล้วอ่ะก่อนหน้านี้คือเปิดใช้ไม่ได้เลย
เฮ้ย โอ้ยเป็นน้ำหยดอ่ะ
Self regeneration
เนี่ยมันซ่อมมันด้วยตัวมันเองอ่ะกูประกาศขายปั๊มน้ำนี้เลยเพราะเดี๋ยวย้ายออกอยู่แล้วกูขายที่50
ปั๊มน้ำรุ่นอะไรวะเนี่ย
ล้านบาทปั๊มน้ำนี้สามารถซ่อมด้วยตัวเองได้เป็นไปได้ไงวะ
มิ้นวันนั้นช่างบอกว่าอะไร
ช่างบอกว่ามันพังแล้วครับ
ญาติท่านตายแล้วครับ
ญาติท่านตายแล้วใครเห็นก็ว่าตาย
เสียแล้วค่ะไม่สามารถที่จะเอาอวัยวะอะไรมาสามารถเปลี่ยนทดแทนกันได้แล้วมันไม่สามารถแบบฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้อะถ้าจะซ่อมแนะนำซื้อใหม่ดีกว่าอันนี้มันค่อนข้างนานแล้วปั๊มน้ำถ้ามันพังแล้วมันคือพังเลยไม่มีใครเขาซ่อมกัน
ก็คือเปลี่ยนใหม่อย่างเดียว ตอนนี้ใช้ได้แล้วอ่ะ
เขาอาจจะมี
ฟื้นอ่ะ
มันฟื้นอ่ะ
เขาฟื้นคืนชีพหรอมีใครไปแบบปั๊มหัวใจเขาหรือเปล่ามีใครไป CPR
เขาเป็นปั๊มสมชื่อปั๊มไง
เขา CPR ตัวเอง
เขาปั๊มตัวเองกลับขึ้นมา
เขาปั๊มกลับขึ้นมาได้
ตายแล้ว
ไม่ต้องมีใครปั๊มเขาเขาปั๊มตัวเอง
โคตรเจ๋งเลยของพังอยู่ดีมันหายเองได้ไงวะ
อยู่ๆก็กลับมาใช้ได้ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ
อิสระวันไหนอะหาของอร่อยกินกันเลย
วันนี้เลยไหมล่ะ
เฮ้ยน่าสนใจวันนี้วันเกิดอิสระนะครับ วันนี้วันเกิดอิสระนะครับ
อุตส่าห์เก็บเงียบไม่บอกใคร
เขารู้กันหมดแล้วเขาพูดกันตั้งแต่ก่อนพี่อิดมาอีก
พวกมึงเชื่อกูเหรอ
มันเด้งอยู่ในเฟซบุ๊ก
ไหนจะเฟซบุ๊กมันก็ขึ้นอีก today is the อิสระคาต้า birthday
ไอ้จอร์จมันมาเปลี่ยนหลอกไว้เปล่า
เอ้ย
เลี้ยงอะไร
ก็เชื่อ
กินอะไรพี่ไปกินอะไร
ไม่อยากเกิดเลยพอเกิดแล้วไม่อยากเกิดเลย
ทำไมมันไม่เป็นเจ้าของวันเกิดวะที่คนอื่นต้องเลี้ยงอ่ะแล้วควรที่จะรื้อระบบใหม่
มันเลยวัยมาแล้วถ้าเป็นวัยรุ่นอ่ะอย่างเงี้ยก็ต้องแบบไปเลี้ยงกันที่ผับไปอะไรเงี้ยแล้วก็จะจ่ายทุกคนตกโต๊ะสรุปว่ามันวันเกิดหรือวัน
จ่าย
วันจ่ายวะ
วันจ่ายชัด
เลียง day is เลียง day is เลียง day to you is เลียง day to you
ไม่เป็นไรกูใจหมากูไม่เลี้ยง
สมมติวันเกิดคุณอะมีคนซื้อเค้กคอหมูย่างมานะคุณชอบไหม
เค้กแซลมอนเค้กแซลมอน
อันนี้ดีกว่าเนี่ยสนใจเค้กอะโวคาโดไหม
เอาเอ้ยเค้กอะโวคาโด
ก็ได้ถ้ามันวันเกิดมึงอะก็สั่งมาไอ้แสบ
ไม่กินเปล่า
ไม่กิน
ได้ไง
เพราะมันไม่ใช่วันเกิดกูกูไม่กิน
อ๋อถ้าเป็นวันเกิดมึง
แล้วมีคนซื้อเค้กถ้าเป็นวันเกิดกู ถ้าเป็นวันเกิดกูแล้วมีคนซื้อ
มึงดูกองเชียร์ใครเป็นเบอร์หนึ่งใครเป็นเบอร์หนึ่งนี่เบอร์หนึ่งเหรอ
เดี๋ยวกูจิ้มให้เลยเพราะกูมีในหัวเลยเบอร์หนึ่งนะ เบอร์สอง ไอ้นี่จะแนวแบบว่าไม่ค่อยกล้าแหลมเองร้องตามนะแต่ว่าแบบว่าไปแซะข้างๆให้ออกฤทธิ์มาก่อนแถวๆนี้
คนเป่าหูอยู่ข้างหลัง
อันนี้คือ FC เจง Official FC เจง
ทีกูก็นั่งคิดนะกูเห็นบางคนเขาคอมเมนต์อย่างเงี้ยทำไมเขาชอบเข้ามาถามอะไรให้โดนแต่มันในความคิดกูมันไม่มีไงก็เราก็ถามแบบเจตนาบริสุทธิ์ว่าแบบเอ้ยเนี่ยก็เค้กคอหมูย่างแล้วเราก็พูดว่าเออเนี่ยถ้าวันเกิดเราเองเค้กคอหมูย่างเราก็กินไงแต่มันเค้กอะโวคาโดเราไม่กิน
แต่เป็นวันเกิดนะเรา
เค้กแบบ the real cake กูยังไม่กินเลย
เค้กข้าวเหนียวมะม่วงได้ไหม
ไม่เอาไม่เอากูไล่กลับบ้านหมดอ่ะถึงขั้นทะเลาะกับแฟนในวันเกิดแฟนเก่านะซื้อเค้กมาให้เพราะกูบอกแล้วกูไม่เอาเค้กกูโนไม่
ใจร้าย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 
โอ้ย
แม่อุตส่าห์ซื้อให้
โอ้โห โอ้โห
เขาจะแบบว่าแบบมีของขวัญ
บางทีเขาก็แค่ไม่รู้อ่ะเขาแค่อยากให้อะไรบางอย่าง
อย่างนี้ต้องโดนเค้ก
ก็ตอนนั้นก็ appreciate ไปแล้วแต่ก็ว่าไม่กิน
พี่ก็เอากลับบ้านก็ได้
ก็เอากลับบ้านก็แช่ไว้ แล้วก็บอกเขาว่าเออเธอเอาไปกินนะ
เดี๋ยว
ไม่ได้เลยคนแบบนี้
ตัดออกเลยตรงนี้ตัดออกตัดออกตัดออก
หวีผมเหรอ
หวีผมไม่แมวแมวน้องแมวมีหวีขนตัวเอง มันชอบหล่อไหม
โอ้มัน purring ใหญ่เลย
ชอบมากเวลาตรงนี้
เฮ้ยแต่มอมมันเป็นคนแบบเครื่องรอบต่ำว่ะสองสูบปะเนี่ยมอมเดินรอบต่ำตุ๊บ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 โอ้ ถึงบ้านแล้วดีใจจังเลยได้ใช้ชีวิตปกติหมายถึงแบบว่าเข้าไปทำงานด้วยสภาวะจิตใจที่ปกติแล้วก็ ทำงานถ่ายเสร็จนั่งคุยเฮฮาใช้ชีวิตแบบปกติอะมึงหมดเวลากลับบ้านกินข้าวเย็นที่บ้าน happy have a good weekend นะเออ เล่น TFT ดีกว่า